พอก่อนดีกว่า ก็จะไปกินขนมจีบแถวคอนโดซะหน่อย ซึ่งเขาบอกว่าขนมจีบร้านเนี้ยจะมีน้ำจิ้มอะนอกจากที่โชว์ก็จะมีแบบเหมือนน้ำจิ้มหวานเออสีส้มๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราอะโหยหามาก เพราะว่า เราอะเป็นคนใต้ แล้วแล้วคนใต้อะเขาจะจิ้มกับน้ำจิ้มแบบนั้นอะแต่ได้ข่าวว่าร้านนี้มี อืม ไป
ขนมจีบกล่องละร้อยสามกล่อง
นี่ร้านอยู่ตรงนี้นะคะ มาดูที่จอดรถกันบ้างว่าจอดรถตรงไหน ข้างถนนอีกแล้วจ้า โอ้ยดีใจมากอะคือ แบบมีคนแบบที่จอดรถอะมีคนออกพอดีเลยที่หน้าร้านไม่งั้นนะไม่รู้ไปจอดตรงไหนอีก ก็วันนี้แต้มบุญดีจ้า ไปเดี๋ยวเราไปกินกัน อืม ขนมจีบอร่อย เฮ้ยขนมจีบอร่อย เนื้อหมูเต็มปากเต็มคำ รู้สึกได้เลยว่าเขาอะ ผสมมันหมูอะ เยอะหน่อย คือปกติไม่ค่อยกินนะมันหมูอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเรื่องน้ำจิ้มมาก น้ำจิ้มเนาะ ขอชิมหนึ่งลูก น้ำจิ้มอ่ะ อย่าเปรียบเทียบกับของที่ใต้เลยมันคนละสูตรมันไม่เหมือนกันนะเนาะแต่ถามว่า อันเนี้ยอร่อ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 ยพอก่อนดีกว่า เดี๋ยวปิดคลิปค่ะ อ่ะใครจะไปกินก็ลองตามกันไปดูนะคะ แล้วที่สำคัญ subscribe ด้วยนะกด subscribe ตึ๊ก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 นี่ไปแล้วบ๊ายบาย